แข่งขันในวันนี้ เริ่มเกมครับเป็นอุบลครัวนภัสครับในชุดสีเขียวครับ เขี่ยบอลก่อนโยนยาวๆมาอู้ เสียงนกหวีดมาครับ ใครจะเป็นคนยิงเอ่ย หมายเลขแปดยิงโอ้ยซ้ำโอ้ แล้วครับตอนนี้ ลากไปแล้วมีเพื่อนเติมมองซ้ายขวาไม่มีใครไม่มีใครแทงไปแบบนี้โอ้ยล้มลงไปในเขตโทษกรรมการโอ้ กรรมการชี้ไปที่จุดโทษครับนาทีสุดท้ายพอดีเลยครับโอ้โหเลขเก้าของนครราชสีมาครับอยู่กับบอลครับ เสียงนกหวีดมา เสียงนกหวีดมายิงเรียบร้อยไปแล้ว กลายเป็นนครราชสีมามาสด้า FC ครับ ยิงออกนำอุบลครัวนภัส FC ไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับครับอุบลดักได้ อุบลมองมาไม่มีธงครับ ยังเป็นบอลอุบลจี้โอ้โหสวยครับจังหวะนี้ตักเข้ามาในเขตโทษแถวสอง ยิง เรียบร้อยไปแล้วโว้ เป็นอุบลครัวนภัสครับยิงตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับโอ้โห อุบลอุบลไม่สนแล้วครับตอนนี้อุบลขึ้นมา สามสี่ คนขึ้นมาเยอะเลยครับตัวลุกของอุบล ตักเข้ามา แบบเดียว เข้าไปเข้าเรียบร้อยไปแล้วครับ
โก
เป็นอุบลครัวนภัสครับ
ผู้ทำประตูออกนำของทีมผู้มาเยือนนะครับอุบลครัวนภัส หมายเลข
อุบลดักได้เอาแล้วครับอุบล อุบลมองแล้วครับโล่งๆไม่ล้ำครับไม่ล้ำแล้วลงมาทันไหมนครราชสีมาเอาแล้วครับหมายเลขแปดของอุบลจี้เข้าไปรอเพื่อนนิดนึง รอเพื่อนครับอุบลมาใหม่ตั้งป้อมข้างในโยน เข้ามือผู้รักษาประตูของนครราชสีมาครับ เป็นอุบลครับที่มายิงขึ้นนำในครึ่งเวลาหลังครับโอ้ยป่าแล้วครับนครราชสีมา เปิดเข้ามาแถวสองโอ้โห ข้ามคานออกไปครับโอ้โห นครราชสีมาแทงมา ไม่อยู่พลิกไม่ได้ครับออกไปด้านกว้างครับ ตั้งป้อมแล้วโยนยาวๆเข้าโหย ต้องเซฟออกไปเลยครับจังหวะนี้ครับผู้รักษาประตูของอุบลครับอ่า พลิกได้ไหมเจออุบลดักได้ครับอุบลแย่อ้าวย้อนหลังเพื่อนแต่ยังมีตัวซ้อนอุบลยังได้อุบลขึ้นมาสามคน ยิงเลยครับโอ้ยตัดสินใจพลาดครับจังหวะนี้ครับอุบลอุบลมาแล้วโอ้โหหลังของ นครราชสีมาลอยแบบนี้โอ้โห ยังครับยังไม่ตรงกรอบครับ โอ้ ติดผู้เล่นของนครราชสีมาแต่มาเข้าทางอุบลครับ อุบลมองแล้วยิงไกล โอ้ยแม่เห็นผู้รักษาประตูของมันไม่ดีเท่าไหร่ยังได้ครับยังได้โอ้ชิงหนึ่งสองหลุดเลยครับ หลุดขึ้นมาแล้วครับอุบลจี้เข้ามาหมายเลขยี่สิบเอ็ดแทงไปเอาเอาบอลโอ้โหฉลับโอ้ยเกือบไปแล้วครับโอ้โห เข้าไปใหม่จี้เข้าไปโอ้โหหนึ่งต่อหนึ่งเอาไม่อยู่ครับตักเข้าไปแถวสอง โอ้โห โอ้ อุบลหวดขึ้นมาจังหวะนี้ไม่ล้ำด้วยครับจังหวะนี้กรรมการบอกไม่ล้ำครับ เปยแม่ไม่ตรงกรอบครับ หนุนเข้าไปใหม่ครับ อุ้ยยังไงโอ้โยนเข้ามาโชดจังหวะนี้กรรมการบอก โอ้ย โอ้ โยนสายมาเจออุบลเดาออกมา แถวสองยังเป็นนครราชสีมาเก็บได้ ล้มลงไปจังหวะนี้กรรมการไม่ได้ว่าอะไรเปิดเข้าไปติดแฮนด์มาแล้วกรรมการบอกโอ้ ผู้เล่นของนครราชสีมาฟ้องเป็นแฮนด์บอลครับกรรมการบอกปล่อยให้เล่นต่อครับ เปิดเข้าไปจังหวะนี้ เป็นจุดโทษครับโอ้ โอ้จะหมดเวลาอยู่แล้วครับเป็นจุดโทษของนครราชสีมาครับ มาลุ้นกันครับน่าจะเป็นจังหวะสุดท้ายของเกมนะครับ ยิงติดเซฟ ซ้ำติดเซฟ โอ้โหไม่เข้าครับโอ้ เปิดเข้ามาเป็น หนุนเข้ามาแบบเนมงเซฟเอาเอาเฉยแล้วโม โอ้เป็นนครราชสีมามาสด้า FC ครับ ตีเสมออุบลครัวนภัสไปได้สองประตูต่อสองครับ เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ
จบการแข่งขันไปอย่างสุดมันนะครับเป็นทาง ทีมเจ้าบ้านนะครับไล่